สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เมนูอาหารของเราเป็นอาหารแนะนำ เราจะพาท่านไปชมขนมจีนน้ำยาครับท่านผู้ชมโดยใช้เนื้อปลานิล นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าวิธีการทำกันอย่างไรนี่ครับปลานิลครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นขนมจีนนี่ก็เป็น พริกแกงคั่วที่เราจะมาทำขนมจีนแล้วก็ เป็นกะทิสำเร็จรูปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะตั้งกระทะให้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม พอร้อนนะฮะตั้งให้ร้อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเมนูของเราวันนี้ครับท่านผู้ชม นะฮะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มใส่น้ำมันลงไปครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยพริกแกงคั่วนะฮะในส่วนของพริกแกงคั่วนะครับท่านผู้ชมพอเราใส่ลงไปแล้วในขณะที่น้ำมันกำลังร้อนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนะฮะเราก็จะผัด นะพริกแกงคั่วผัดไปเรื่อยๆนะกับน้ำมัน ผัดกับพริกแกงคั่วเลยครับท่านผู้ชมพริกแกงคั่วให้หอม นะผัดให้หอมเลยนะครับท่านผู้ชม นะ ผัดไปเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่าพริกแกงคั่วได้โชยกลิ่นขึ้นมาแล้ว นะครับท่านผู้ชมครับ นะ ครับท่านผู้ชมครับพอพริกแกงคั่วได้ที่แล้วเราก็จะเริ่มนำกะทิสำเร็จรูปนะฮะ ใส่ลงไป ในกระทะพร้อมกับพริกแกงคั่วเลยท่านผู้ชมครับ นะ นี่ครับแล้วก็คลุกเคล้ากับพริกแกงคั่วกับน้ำกะทิให้เข้ากัน เคี่ยวให้เดือดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่นะพอเริ่มเดือดแล้วนะฮะถ้าส่วนผสมไม่พอเราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของพริกแกงคั่วลงไปเพื่อให้เกิดความเข้มข้นนะของน้ำ นะฮะน้ำยาครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราจะเติมหางกะทิลงไปสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราจะรอให้กะทิเดือดแตกมันเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วต้องการให้ผมทำเมนูอะไรนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับเราจะมีเมนูอาหารมาให้ท่านชมทุกวันครับท่านผู้ชม นะตอนนี้ นะฮะในส่วนของน้ำกะทิกับน้ำยานะฮะน้ำยาพริกก็เริ่มเดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับ พอเริ่มเดือดนะฮะรอสักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ครับเราก็จะ เติมน้ำลงไปใน กระทะลงสักนิดหนึ่งเพราะว่า ในส่วนของพริกแกงคั่วมันข้นแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเติมพวกเนื้อปลานิลลงไปแล้วนะครับเราเติมเนื้อปลานิลลงไปเลย นะครับเคี่ยวนะครับ เคี่ยวกันให้เข้มข้นเลยเนื้อปลานิลที่เราเติมลงไปเป็นเนื้อปลานิลที่เราขูดมาจากตัวนะฮะสดๆเลยครับแล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วเราก็จะเติมพริกลงไปเพื่อให้เป็นสีสัน นะครับท่านผู้ชมครับ นะตอนนี้เราเริ่มปรุงได้เลยนะแล้วแต่ใจชอบครับตอนนี้เราจะใส่น้ำปลาลงไปสักนิดหนึ่ง นะ หลังจากนั้น เราก็จะเติมน้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าน้ำมันเข้มข้นเหลือเกิน นะฮะ นี่ครับรอให้เดือดเลยครับท่านผู้ชม นะเราก็เติมน้ำตาลนะครับ นะเติมน้ำตาลลงไปนะฮะ เราจะไม่เติมชูรสครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม จนให้เดือดและแตกมันนะครับ ตอนนี้น้ำยาเดือดเราก็จะใส่ใบมะกรูดครับท่านผู้ชม ไปตัดความ คาวของตัวปลาแล้วก็เพิ่มความหอมของตัวน้ำยาขนมจีนครับท่านผู้ชม ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยหนึ่งไม่ต้องมากครับท่านผู้ชม เป็นใบมะกรูดฉีกครับ วัตถุดิบที่เรานำมาตรงนี้ ก็เป็นวัตถุดิบรอบบ้านของเราเองพริกก็ปลูกเองใบมะกรูดก็ปลูกเองครับท่านผู้ชม แต่วันนี้มะพร้าวไม่ได้ปลูกเองเพราะว่าต้องซื้อเข้ามามันโตไม่ทันครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่ม ชิมรสชาติในส่วนของขนมยา น้ำยาขนมจีนครับท่านผู้ชม นะน้ำยาปลานิลครับท่านผู้ชมครับ พอได้ที่นะใครชอบหวานก็เติมหวานใครชอบเค็มก็เติมเค็มครับท่านผู้ชมครับ เมนูวันนี้แนะนำครับขนมจีนน้ำยานะครับท่านผู้ชมใส่ปลานิลครับ เราจะปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมเราก็จะเริ่ม นะฮะชิมรสว่ารสชาติได้ไหมครับท่านผู้ชม นะฮะ ใบมะกรูดตอนนี้เราเริ่มใส่นะฮะใบโหระพาลงไปนี่ครับท่านผู้ชมใส่ใบโหระพาลงไปนิดหนึ่งช่วงนี้ใบโหระพาก็มีน้อยก็เด็ดมาพอได้ครับท่านผู้ชมก็ใส่ใบโหระพาให้เกิดความหอมของตัวน้ำยาครับท่านผู้ชมครับ แล้วเสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยครับท่านผู้ชม กลิ่นใบโหระพาจะโชยขึ้นมานะจากกระทะ ขนมจีนน้ำยาของเราเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับท่านผู้ชม เราจะทิ้งไว้สักระยะหนึ่งครับเพื่อให้เกิดความเข้มข้นของตัวขนม น้ำยาครับท่านผู้ชม ขนมจีนเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะพอหลังจากตรงนี้เสร็จเราก็สามารถตักทานได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เดือดเลยครับท่านผู้ชมเดือดพลักพลักเลยครับ น่าทานไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา เสิร์ฟนะฮะเป็นเมนูวันนี้ของเราหากท่านชมคลิปนี้แล้ว นะฮะต้องการชมคลิปอื่นหรือเมนูอาหารอะไรนะครับท่านผู้ชมให้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยนะฮะตะลอนไปทั่วพากินขนมจีนน้ำยา ช่วยกด Subscribe นะฮะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อ ทางเราจะหาคลิปใหม่ๆนะครับมาเสนอท่านครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับ